ค่ะร้านยีนลีวายเชียงรายนะคะ วันนี้มารีวิวกางเกงที่จะส่งในวันนี้นะคะหนึ่งตัวนี้เอว32นะคะพี่ งานสีดำผ้าแตกสายนะ งาน501ค่ะ ลูกค้า สนใจสีดำมาเยอะเลย ตัวนี้ ลีวายรุ่น501ค่ะ ตัวนี้งานสีดำนะคะ รุ่น501ค่ะ รุ่น501สังเกตง่ายๆนะคะ จะเป็นรุ่นกระดุมค่ะ กระดุม5 เมตรงานสีดำผ้าหนาแตกทราย เราจะขายตามสภาพนะคะ ราคาจะไม่เท่ากัน ตัวนี้งาน505ค่ะ สีบูยีนเกนดำค่ะ เป็นงานซิปเหมือนกัน ตัวนี้เป็นรุ่น513นะคะ ลักษณะผ้าบางนะคะใส่สบายนะ สำหรับต้นเดือนนะคะ เราก็มีโปรดีๆมาแนะนำนะคะ เรามี โปรโมชั่น1แถม1ขาสั้นนะคะ เฉพาะวันที่1ถึงวันที่5สิงหาคมเท่านั้น หากท่านใด อยากได้รับโปรโมชั่นดีๆทางแอดมินเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการแพ็คกันนะคะ